ใครมีปัญหาเรื่องกลัวไมค์ยกมือขึ้น ใครมีปัญหาเวลาขึ้นไป present พูดไม่รู้เรื่องเลย ข้อมูลลืมหมดเลย ยกมือขึ้น เชื่อไหมคะ ปัญหาทั้งหมดเมื่อกี้นี้ พี่มุกเป็นหมดเลยค่ะ ชื่อพี่มุกนะคะ จากบริษัท C.S.Linkage Transport นะคะ พี่มุกเป็นตัวแทนขนส่งระหว่างประเทศค่ะไม่ว่าจะเป็นทางเรือทางเครื่องบินหรือชายแดนนะคะ เป้าหมายของพี่มุกนะคะ ต้องการให้ผู้ประกอบการไทยสามารถส่งออกสินค้าไทยไปทั่วโลกค่ะ ได้อย่างง่ายดายที่วันนี้พี่มุกมาทำคลิปนี้ไม่เกี่ยวกับบริษัทเลยนะคะ ไม่เกี่ยวกับอาชีพเลย แต่จะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ ที่มีปัญหาเมื่อกี้แล้วพี่มุกแก้ปัญหาได้อย่างไรนะคะ เริ่มเลยนะคะ เมื่อประมาณต้นปีนี้เองค่ะ พี่มุกมีโอกาสได้เจอครูแอร์ค่ะ รู้จักได้ยังไง พอดีว่ามีเพื่อนในกลุ่ม เขาพูดเพราะมาก พูดเหมือนเพลงเลย และเขาก็ร้องเพลงเก่งมาก เราก็มองว่าเขาต้องมีเทคนิค ก็เลยไปถามเขาว่า ไปทำอะไรมา ไปเรียนที่ไหนมา อยากเรียนจัง เขาก็บอกว่าไปเรียนกับครูแอร์ค่ะ ขอเบอร์เขาเลยค่ะ และโทรไปหาวันนั้นเลยค่ะ และพี่มุกมั่นใจว่าพี่มุกสามารถพูดเพราะหรือสามารถพูดได้แบบเพื่อนค่ะ มั่นใจเนาะยังไม่ได้ไปหาเลยนะคะ แต่มั่นใจค่ะ แล้วก็ไม่ผิดหวังค่ะ พี่มุกมีโอกาสได้เรียนกับครูแอร์ ครูแอร์น่ารักมากค่ะ เป็นกันเองมากเลย ครูแอร์สามารถทำให้ลูกศิษย์กล้าพูด กล้าเปล่งเสียงออกมา และดึงจุดเด่นของลูกศิษย์มา จุดเด่นออกมา เพื่อให้ลูกศิษย์กล้าแสดงออก และคอยให้กำลังใจเสมอค่ะ มีสอนเยอะแยะมากมายจำไม่ค่อยได้ค่ะ แต่มีอยู่3อย่างที่พี่มุกจำได้ค่ะ 1. พูดให้เป็นธรรมชาติ พูดไม่ต้องเลียนแบบใครเอาตัวเรานี่แหละให้มันพัฒนาตัวเอง 2. เนื้อหาไม่ต้อง 100% เอาสัก 80-90% เพื่อไม่ให้มันกดดัน 3. ซ้อมซ้อมซ้อม อย่างวันนี้เองพี่มุกก็ซ้อมมาค่ะปัจจุบันพี่มุกก็มีโอกาสได้ไป present บ่อยๆ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีเพื่อนที่คอยติดตามเราเป็น FC เราให้กำลังใจเรา ภูมิใจนะคะค่ะ แต่ยังไงแล้วพี่มุกเองก็ยังจะต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆ เราก็ยังไม่ได้เก่ง แต่มีความมั่นใจในการที่จะกล้าพูดออกมา ปัจจุบัน อนาคตคือออนไลน์ หนึ่งในเหตุผลที่พี่มุกมาเปิดคลิปวิดีโอนี้ ก็เพื่อขยายงานตัวเองหนึ่งก็คือต้องกล้าแสดงออกทาง ออนไลน์เนี้ยค่ะ โอเค ยังไงพี่มุกอยากเชิญชวนเพื่อนๆที่มีปัญหาแบบพี่มุกลองมาเรียนดูกับครูแอร์ค่ะไม่ผิดหวังค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่สละเวลามาฟังคลิปนี้จนจบค่ะสวัสดีค่ะ